สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆ คนนะคะ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่ที่อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรนะคะ หนุ่มรถเร่ค่ะ พามาดูเสี่ยเนทเกี่ยวปอเทืองนะคะ ตั้งแต่แต่งรถไปนะคะ ก็ประมาณเกือบเดือนได้นะคะ เพิ่งจะลงเกี่ยวแปลงแรก แล้วก็ลองเกี่ยวแปลงแรกหลังจากที่แต่งเสร็จไปนะคะ รถคันนี้อยู่ที่อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรนะคะ แต่งชุดเกี่ยวคล่องค่ะ ไม่ได้แต่งชุดประหยัดน้ำมันนะคะ เกี่ยวคล่องก็ประหยัดไปในระดับหนึ่งด้วยค่ะ
ช่วงสุดท้ายที่มันสุดต้นมันน่ะ
นี่ค่ะ เจ้าของรถ หมวกสีดำๆ เสี่ยเนทนะคะ เสี่ยเอ็มอยากลองขับ อยากลองเกี่ยวปอเทืองดูนะคะ ก็ไม่มีปอเทืองนะคะ เขตอำเภอประจักษ์ไม่เคยเกี่ยว ไม่เคยรับจ้างเกี่ยวปอเทืองนะคะ อำเภอประจักษ์จะมีแค่ข้าวนาปีนาปัง และก็เป็นข้าวไร่ ไม่มีปอเทืองให้เกี่ยวนะคะ รถคันที่บ้านก็ไม่ได้เกี่ยวปอเทือง รถแต่งทีมงานหนุ่มรถเร่นะคะ เราจะพูดคุยกันตลอดนะคะ ปรึกษาปัญหากันได้ตลอดนะคะ คนที่แต่งรถกับหนุ่มรถเร่นะคะ แล้วพอแต่งเสร็จก็จะตามเช็คตามดูนะคะว่าแต่งเสร็จแล้วเป็นยังไง เกี่ยวดีหรือเปล่านะคะ และถ้ามีปัญหาอะไรแล้วก็ปรึกษากันได้หมดทุกคันที่หนุ่มรถเร่แต่งนะ เขาจะมีกลุ่มให้เฉพาะทีมงานของเราเข้าไปคุยกัน ปรึกษาหารือกันได้ ปรึกษาปัญหากันได้ทุกเรื่องนะคะ เราอยู่กันแบบเป็นพี่น้อง ปรึกษากันได้ อยู่แบบครอบครัวนะคะ ไม่ใช่แต่งแล้วก็แล้วไป ได้เงินก็แยกย้าย ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ทีมงานเรา เราจะอยู่กันแบบครอบครัวนะคะ เสี่ยเอ็มก็ลองเกี่ยวปอเทืองครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ไม่เคยเกี่ยว เพราะว่าพื้นที่ที่อยู่นี่จะไม่มีปอเทืองเลย ไม่เคยรับจ้างเกี่ยว ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดแจ้งเตือน กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ลงเกี่ยวนาปังแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ